โอเคมานะครับวันนี้เราจะติวเรื่อง PAT 1นะครับตุลา55นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อที่1นะครับเป็นเรื่องของเซตนะฮะ เซตแนวนี้นะครับมันออกแนว operation ก็คือการเอาเซตมา union มาอะไรครับ มาลบกันอะไรเงี้ยสูตรที่เราควรจะจำได้นะฮะก็คือสูตรนี้นะครับ เอาเซตลบกันต่อว่าไงฮะหน้าลบหลังมีสูตรว่า หน้า intersect หลัง complement นะสิ่งที่เราจะรู้นะฮะคล้ายๆกันเลย A ลบ B มีสูตรว่าอะไรก็เอา A ตั้งลบไทยครับส่วนซ้ำก็คือ B intersection นะครับกับ B complement นะครับ เริ่มต้นจากข้อไหนเอาข้อ คิดว่าข้อไหนถูกครับช้อยมี กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์นะครับ A B C นะครับ แล้วก็มีสับเซตกับเอกภพสัมพัทธ์นะฮะข้อใดข่าวถูกต้องมั่งครับ1 2 3 4คิดว่าข้อไหนดี ส่วนที่อะไร ที่3เหรอ ข้อ3ใช้บอกว่าอะไรฮะ A intersection A ลบกับ B ลบกับ C ใช่ไหมมันเท่ากับอะไร ทำข้างในวงเล็บก่อนได้อะไรมา หน้าลบหลังมีส่วนว่าอะไรครับ B B ตั้ง intersection กับ C com นะครับ A ต่อมาอะไรครับ A ลบกับตัวนี้เนาะหน้าลบหลังมีส่วนว่าหน้า intersect หลัง complement เท่ากันนะ กระจาย complement เข้าไปได้เลยนะฮะ operation กระจายไปทุกๆตัวนะครับ เริ่มต้นจากอะไรครับ B com ใช่ไหมแล้วก็อะไรจาก intersect เปลี่ยนเป็น union C com 2 ครั้งได้ C โอเคไหม ถูกไหมอ่ะ ผิดนะฮะผิดมันต้องอะไรมี ในชีตมันเป็นอะไรครับ C com แล้วก็ intersection เนาะผิดครับ คิดว่าข้อไหนดีครับ ข้อไหนดี ข้อ2ลองดูข้อ2นะข้อ2ดู ลองใช้ข้อ2นะครับ A intersection A intersection กับ B นะครับจะมีค่าลบกับใคร C เท่ากับอะไร ใครคือหน้าใครคือหลัง หน้านี่อะไรหลัง หน้าลบหลังมีส่วนว่า หน้า intersection ใช่ไหมจากลบเปลี่ยนเป็น intersect C com ถูกไหมล่ะ ซึ่งในช้อยมันจะเป็นอะไรครับมันจะมีลบอะไรครับลบ C ลบ C ตลอดเลยนะฮะให้เรากระจายเข้าไป เราสามารถกระจายเซตเข้าไปได้นะครับ ตัวแรกได้อะไรครับ A อะไรครับ intersection กับ C com เครื่องหมายตรงกลางคือ intersect กับใครครับ B intersect กับ C com นะฮะ สูตรว่าไงนะถ้าเจอหน้าลบหลังก็คือหน้า intersect หลัง com อันนี้คืออะไร หน้า intersect หลัง com เราก็สามารถย้อนกลับได้ไหมเป็น อะไรครับหน้าคือใคร A หลังคือใคร C แล้วจับลบกัน intersection กับ B ก็คือหน้า intersect หลัง com เปลี่ยนเป็น หน้าลบหลังก็คือ B ลบอะไร B ลบ C ถูกไหม กาข้อ2ไป อันนี้คือการกระทำในเรื่องของเซตนะครับ operation สูตรนี้ใช้ได้เสมอเลย ถ้าเกิดว่าใช้สูตรไม่เป็นทำไงให้เราแทนค่า A B C ลงไป ด้วยเซตต่างๆ1 2 3 4อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเข้าใจปะ จะใช้วิธีการแทนค่าก็ได้หรือจะใช้ operation คูณกันได้นะครับ ลองดู ต่อมาครับอันนี้จะเป็นลักษณะนะครับเรื่องตรรกศาสตร์ใช่ไหมฮะในข้อที่2นะครับ จะมีลักษณะว่า เขาถามหาอะไรครับสัจจานิรันดร์สัจจานิรันดร์ออกบ่อยมากสุดๆเลยนะฮะช่วงนี้ออกเกือบทุกครั้งเลยนะฮะ ไม่สัจจานิรันดร์ก็สมมูลนี่แหละมี2อันนะครับ ข้อ2จะเป็นเรื่องของสัจจานิรันดร์ สัจจานิรันดร์คืออะไรครับ สัจจานิรันดร์คืออะไร เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเสมอ จริงเสมอนะฮะนี่คือข้อที่2มีวิธีการทำได้2แบบ แบบที่1นะแบบที่1ใช้การสมมูลนะฮะ ถ้าเชื่อมกันด้วยสองพจน์นี้เชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อ สองอันนี้ต้องเป็นไงฮะต้องมีสูตรเหมือนกัน จะใช้สมมูลอะไรแล้วแต่ขอให้มีสูตรเหมือนกันก็พอ ก็ถือว่าเป็นสัจจะนิรันดร์แล้ว นี่คือแบบวิธีที่1วิธีที่2ถ้ามีการอะไรครับถ้าแล้วกันใช่ไหม ถ้าแล้วกันก็สมมุติว่าให้มันเป็นอะไรครับเป็นเท็จสมมุติว่ามันเป็นเท็จ นะครับ